สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการฮัลโหลพาเที่ยว ในช่วงปิดเทอมนี้นะคะฮัลโหลก็จะพาทุกคนไปตะลุยเที่ยวร้อยเอ็ด1วันเต็มๆกับฮัลโหล แต่เที่ยวธรรมดามันก็จะไม่ใช่ฮัลโหลนะคะ ในวันนี้เราก็จะมี mission มาให้กับพี่ๆน้องๆในฮัลโหลทำใน1วันและหลายสถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้ค่ะ และนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมภูเขานะครับ จากผู้เล่นทีมที่1ครับ
สวัสดีครับแพรวานะครับ ทีมที่หนึ่งเหมือนกันครับ
สวัสดีครับก้องครับ675ครับผม
ดาต้าทีมที่สองค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าผู้เล่นจากทีมที่ 1 และโฉมหน้าผู้เล่นจากทีมที่ 2 นะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้จะต้องเกิดศึกประชันกันระหว่างทีมพี่กับทีมน้องนั่นเองค่ะ อันนี้คือความพร้อมเท่าไหร่คะวันนี้ที่จะเล่นเกมกับเรา
มีร้านให้ร้านครับ
เออ
แล้วทีมนี้ล่ะคะ มั่นใจไหมว่าเราจะชนะรุ่นพี่อย่างเขาได้ เขามากประสบการณ์นะ
คิดยังทำไม่ได้
ซึ่งในเกมแรกนะคะเราจะบอกได้เลยว่า เป็นเกมที่เหนื่อยแน่นอน เกมแรกก็เหนื่อยเลย แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่นเกมนะคะ
ยังไม่เล่นก็เหนื่อยแล้ว
ทั้งสองทีมนี้ส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบกันค่ะ เพื่อที่จะเลือกสีนี่มีผลต่อความยากง่ายของเกมนะ
อ่า
เรามีสีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด2สีนะคะ นั่นก็คือสีเขียวกับสีชมพู
เห็นไหมแค่นี้ก็ต้องทำอะไรให้มันยากนะครับทุกคน
มา มา เออ
จบจบจบ
ครับ ผมชนะครับ ผมชนะครับ ผมชนะแล้ว
ยัง
อุ้ย
พี่แพรวาจะเลือกสีอะไรคะ
อย่างนี้ระดับผม
ชมพู
เขียวครับหยอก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 ชมพูชมพูชมพูผม
โอเคค่ะ ทีมนี้ก็จะได้เป็นทีมสีเขียวไปนั่นเองนะคะ โดยภารกิจแรกของเรานั่นก็คือ
ตามภาษี
บิงโก
น้ำหน่อยไหม
สำหรับภารกิจแรกนั่นก็คือภารกิจบิงโก โดยเราจะมีตารางบิงโกมาให้กับทั้งสองทีม โดยจะแบ่งออกเป็นสีเขียวและสีชมพู โดยจะมีภารกิจในบิงโกที่แตกต่างกันไป ทั้งสองทีมจะต้องทำภารกิจภายในบริเวณบึงพลาญชัย โดยแต่ละภารกิจจะคิดเป็น 2 คะแนน แต่ถ้าหากทีมไหนสามารถทำภารกิจต่อกัน 4 ช่อง ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้ง แนวนอน หรือแนวทแยงได้สำเร็จก่อน จะเป็นฝ่ายชนะและได้รับคะแนนเพิ่มอีก 10 คะแนนค่ะ
และในตอนนี้นะคะเราได้มอบหมายภารกิจให้กับทั้งทีมสีชมพูแล้วก็ทีมสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูกันนะคะว่าทีมสีไหนจะทำภารกิจเสร็จก่อนกัน ไปดูกันเลย
เรากด
ไปยังอ่ะ จังมันยัก ครับตอนนี้เรา
ได้บิงโกมาแล้ว บิงโกมันก็จะมีให้อาหาร
ปลาหาคมสีแดงหาคำว่าร้อยเอ็ดหรือ101นี่เราได้
ได้คำว่าร้อยเอ็ดแล้ว
หนึ่งแล้วครับ
ไปแล้วอ่ะเขาไปแล้วอ่ะ
เราต้องหาคนเสื้อสีชมพู
ดอกดาวเรืองเป็ดสีขาวเป็ดสีขาวนะคะเป็ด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 เร็ว
วันนี้เราจะต้องแพ้ไม่ได้เพราะว่า สิ่งทำโทษน่าจะต้องเป็นการไปขอไอจีคนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้แค่สันนิษฐานชุดนี้มันฮิตไง
ได้ไหมอ่ะ
ได้เป็ดสีขาว เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะเขาแอบอะไรกันวะน่ะ
ตัวลูกอุ้ย ไปครับ
ไปครับเรียบร้อยครับตามไปแล้วครับ2 อัน
ไม่แต่เดี๋ยวเราต้องรีบไป
คุณคิดว่าใครจะทำเสร็จครบก่อน
ตอนนี้นะคะคือสีชมพูยังไม่เห็นวี่แววที่จะส่งรูปภารกิจมาเลยค่ะ แต่ว่าสีเขียวส่งมาเยอะมาก ทุกคนต้องลุ้นดูนะคะว่าสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ค่ะ
โทษนะครับ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับพอดีกำลังทำ mission อยู่
1 2 3
ครับ ขอบคุณครับ
ขาดคมแดง
ครับ โคมแดงอยู่ไหน
ตอนนี้ครับกำลังหาครับอีก mission
มาเยอะแล้วนะ
ตอนนี้ทีมอยู่ข้างหลังก็มีครับ
นี่ยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยอะไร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 
ถ่ายรูปที่เกาะกลางน้ำ
ไม่รู้หลงทางค่ะ คือเกาะกลางน้ำอยู่ตรงไหนคะ
คืออะไรคือเกาะกลางน้ำ
เกาะกลางน้ำคืออะไรคะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหนวะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย เสื้อผู้หญิงใส่สีเดียวกัน เหนื่อย
ตอนนี้ เหมือนจะ หากันใกล้จะครบแล้วครับ
เขาบอกว่าให้หาคำว่าฮัลโหลใช่ไหม มันก็เปิดได้ เปิดโทรศัพท์ โอ้มันไม่
ก็ได้ก็ได้ จะครบแล้วจะครบแล้ว
หมายถึงบิงโก
ใช่ครับใช่ครับ
ไปที่ถ่ายนี่ถ้าถ่ายคลิปอยู่ นี่คือเกาะกลางน้ำนะทุกคน
ถ่ายรูปกับเกาะ
ใช่รูปกับเกาะ หนังกูเข้มเยอะนะ เอ้ยไปสมุแล้ว
ประตูสาเกตอันสุดท้ายนะคะ นี่ครับประตูสาเกตเรียบร้อยแค่นี้ก็บิงโก
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะของ mission แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือทีมสีชมพู โดยทีมสีชมพูนะคะทำภารกิจหาผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเดียวกันกับคนในทีม หาคำว่าฮัลโหล
มันไม่
ก็ได้ก็ได้
แล้วก็หาประตูสาเกตนะคะ ซึ่งทำภารกิจเสร็จภายใน 10 นาทีแค่ภารกิจแรกพวกคุณก็ชนะไปแล้วคือสุดยอดมากเลยอะ
ทุกคนครับ เราได้รับข่าวว่าเราแพ้แล้วนะครับ ข่าวดีคือเราปิงโกแล้ว แต่เราแพ้
หาอะไรไม่เจอเลยทำยังไงดี หาอะไรไม่เจอ
ช่วยด้วย
สำหรับ mission นี้นะคะ ผู้ชนะได้แก่ทีมสีชมพู บทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะคะ เราจะทำการเก็บคะแนนในแต่ละ mission ไปเรื่อยๆ จน mission สุดท้ายนะคะ เราจะทำการสรุปคะแนนแล้วก็เราจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ตัวจริงสำหรับสถานที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะคะ ติดตามชมกันเลย
ครับ อุ้ยเดี๋ยว insert
มองหาทุกของคุณก็ไม่เห็นใคร
ไปที่ต่อไปเร็วร้อน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานที่ที่2กันแล้วนะคะสถานที่นี้นะคะนั่นก็คือวัดบูรพาภิรามนั่นเองค่ะ หรือว่าชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเรียกว่าวัดพระใหญ่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหว้พระกันนะครับ อะไรครับ
อ๋อครับนู่นนะ โอ้ยไม่รับมุกเลย
เมื่อไหร่จะกินหมด
ร้านก็ไมโฟนนะครับแล้วผ่อนกันไป
โกงค่ะร้านนี้โกงค่ะร้านนี้โกงค่ะ
เรานะคะก็ได้เข้าไปทำบุญข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วง mission ของเราแล้วนั่นเองค่ะ ทุกคนพอจะเดาออกไหมคะว่าเรามาวัดเราจะมาทำ mission อะไรกัน
ไหว้พระ
สำหรับ mission ของเรานะคะ
วิ่งแข่งกัน
เดินแบบปะ
สำหรับ mission ต่อไปนะคะ ด้วยความที่พวกเราก็เป็นทีมแบบทีม production มืออาชีพมาก mission นี้นะคะมีชื่ออยู่ว่าถ่ายแบบแบบสำรวม โดยเรานะคะจะให้ทั้งสองทีมนะคะ ถ่ายรูปภายในวัดนะคะ เป็นจุดที่ทุกคนคิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่แบบว่า
นักท่องเที่ยวมาแล้วเราต้องมาถ่ายจุดนี้ให้ได้แล้วก็
กติกามีอยู่ว่า
มาต่อกันที่ภารกิจที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือภารกิจถ่ายแบบ โดยทั้งสองทีมจะต้องถ่ายรูปกับอะไรก็ได้ ภายในบริเวณวัดบูรพาภิราม ภายใต้โจทย์ถ่ายแบบแบบสำรวม โดยทั้งสองทีมจะมีเวลาทีมละ 5 นาที โดยรูปที่ได้จะต้องถ่ายจากสถานที่ที่ไม่ซ้ำกัน ไม่เบลอ และไม่โอเวอร์ โดยแต่ละรูปจะคิดคะแนนรูปละ 1 คะแนน หากทีมใดมีรูปที่มีคุณภาพมากกว่า จะเป็นทีมที่ชนะไป และจะได้บวกเพิ่มอีก 5 คะแนนค่ะ
ตอนนี้นะคะทั้งสองทีมก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้คือพร้อมยังคะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เราก็จะได้ทำการจับเวลาเลย3 2 เริ่ม
ไปไหน อ๋อโอเคโอเค
เหลือ3 นาทีเด้อ 4 3
มาแล้วค่ะ
2
ผมมาแล้ว
1หมดเวลา ตอนนี้นะคะ ทีมสีชมพูก็ส่งรูปมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าทีมสีชมพูจะส่งมากี่รูปและก็จะผ่านกี่รูปนะคะ โอ้รูปนี้น่ารักมาก
ไหนรูปไหนคะ ไม่เห็นต้องขึ้นรูปขึ้นรูป
สำหรับ mission
ก่อนที่จะมาผลตัดสินกล้องไมโครนะครับเราขอไป
ผู้ชนะของเรานั่นก็คือทีมสีชมพูนั่นเอง โดยผู้ชนะของเรานะคะจะได้คะแนนบวกเพิ่มอีกทั้งหมด 5 คะแนนแล้วก็คะแนนรูปภาพนะคะ คะแนนละ 1 รูปภาพค่ะสีเขียวก็จะได้คะแนนเพิ่มเหมือนกันนะคะสำหรับ mission วัดบุรพานะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสถานที่ต่อไปเราจะไปที่ไหน ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
โอเคครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ What do you mean ไม่ใช่วัดจีนนะคะ
อะไรครับ
อะไรนะครับเมื่อกี้วัดชื่ออะไร
อ๋อวัดชื่อเมียวจี้กงครับ
ถ้าผิดก็
แล้วถ้าสาหร่ายอ่ะ
แล้วก็เอาขึ้น location มา ปึ้ง
ชื่อวัดอะไรนะครับ
เมี่ยวจี้กงครับ
อันนี้คือวัดจีนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าวัดไทยอ่ะ ไม่ทันนะคะปาเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ
อ๋องอ่ะ
ตอนแรกว่าจะมาแต่ว่าไม่มีเสื้อไม่มีเงินซื้อ
เมียวจี้กงนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและกิจกรรมทางศาสนาของทั้งพุทธและของจีนที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม โพธิสัตว์นะครับ ตอนนี้สามารถมากราบไหว้ได้มาขอพรได้นะครับ จะสมหวังสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเลยครับ ถ้ามาไหว้ในวัดจีนเมียวจีกงครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากโรงวัดจีนมาต่อไปนะคะ เราจะไปอีทข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้านกับข้าวริมบึงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่ม mission แล้วนะคะ โดย mission ของเราจะเริ่มตั้งแต่วิธีการสั่งอาหารเลยค่ะ ก็คือห้ามพูดแม้แต่คำเดียวเด็ดขาดทำไงก็ได้นะคะ ให้พี่เขารู้ว่าทั้งสี่คนนี้อยากกินเมนูอะไรแล้วก็ จะพูดได้ จนกว่าจะกินข้าวเสร็จนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลย ฝั่งนี้คือเอาอะไร บอกพี่เขาไปอยู่ที่การ ไม่พูดเลย เราสั่งข้าวมันไก่ก่อน คือทำ ไม่เป็นไร ไม่ได้พูดไง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ได้พูดอะไรไหม
ที่สุดก็ location ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นให้ป๊อ ป๊อขึ้นให้
ปะ ปึ้งปึ้ง โอเคค่ะสำหรับ mission ต่อไปนะคะนั่นก็คือ mission ทายราคาอาหารนั่นเองค่ะโดยเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คนนะคะ ทายราคาอาหารกันว่าที่กินไปทั้งหมดวันนี้กี่บาทบอกเท่าไหร่นะ
ทายได้ยังทายได้ยัง
ทายเลยทายเลยทายเลย
500
500
500ก๊อฟ
เฮ้ยตอบแตกต่างเลยดิ
450
ต้อง
คนไหน
เอาเหมือนกัน
ใกล้เคียง
เออต้องเอาเหมือนกัน
มันไม่มีทางมันต้องมีคนชนะ
485 บาท
สรุปราคา 500 บาทถ้วน
เออเขาชิงตอบก่อนเรา
ใช่ไหม
อะไรขาย TikTok อ่ะ
สรุปก็คือ ทีม
ชนะ
ชนะ
อีกแล้วอ่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Skipper Garden นะคะ ก็เป็นคาเฟ่แบบว่าธรรมชาติมาก แล้ววันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เหมาะกับการเล่น mission ต่อไปมากก่อนที่เราจะไปเริ่ม mission ที่ 3 เราจะมาทำการประกาศคะแนนของทั้งทีมสีชมพูแล้วก็ทีมสีเขียวนะคะโดยทั้งสอง mission ที่ผ่านมานะคะ สีชมพูมีคะแนนนำอยู่ที่ 38 คะแนนค่ะ แล้วก็สีเขียวมีคะแนนอยู่ที่
1 คะแนน
20 คะแนนนะคะ แต่ว่าถ้าสีเขียวชนะเกมนี้นะคะ สีเขียวจะได้คะแนนบวกเพิ่มไป 10 คะแนนค่ะ จะทำให้คะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะสูงใน mission ถัดไปค่ะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยว กี่คะแนนนะ38
20คือเกมยังไม่จบยังรับส่งอาหาร เดิมโดย mission นี้นะคะ ก็คือ mission แข่งกันนั่งสมาธิค่ะ เราจะมาทดสอบความอดทนพี่ๆน้องๆในฮัลโหลว่าทั้ง 4 คนเนี้ยใครจะอดทนได้มากที่สุด โดยกติกาจะมีอยู่นะคะว่า
ภารกิจที่ 5 นั่นก็คือภารกิจแข่งกันนั่งสมาธิ โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบละทีม ซึ่งในขณะที่ทีมหนึ่งนั่งสมาธิ อีกทีมจะต้องทำการก่อกวน โดยที่ห้ามโดนตัวฝ่ายตรงข้ามโดยเด็ดขาด หากทีมไหนสามารถอดทนนั่งสมาธิ โดยที่ไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะ ไม่มีปฏิกิริยาใด ๆ ได้นานที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะไปทันที โดยผู้ชนะจะได้รับ 5 คะแนนค่ะ
ยังยิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบ
คือจะเลือกทำอะไรก่อน
เรานั่งก่อนดีกว่า
โอเค มาตาใน3 2 1เริ่มค่ะ
ก่อนกูจะล่วง คือเบอร์ ไปหมด
เฮ้ยทำไมเกมมันจบไปอย่างนี้อะทุกคน
ไม่
สีเขียวทำเวลาไปที่
26 วิ
36
เมื่อกี้เสียงอะไรคะ
ตอนนี้จะเป็นตาของสีชมพูที่จะทำการนั่งสมาธิแล้วถ้าสีชมพูพร้อมแล้วนะคะเราจะทำการจับเวลา 3 2 1 เริ่ม
มีโคบุ
มึงใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปาฏิหาริย์มี
เฮ้ยเฮ้ย
จบแล้ว สีเขียวมาเหนือ สีชมพูเหลืออะไร คนดูอึ้ง ทุกคนอึ้งนี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ mission ที่ 3 คือ mission ที่ 3 เป็น mission ที่ไวมาก แล้วผู้ชนะของเรานะคะนั่นก็คือสีเขียวของเราชนะแล้ว แล้วก็ผู้ชนะของเรานะคะ จะบวกคะแนนเพิ่มไปทั้งหมด 15 คะแนนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คะแนนของสีชมพูอยู่ที่ 38 คะแนน แล้วก็สีเขียวอยู่ที่ 35 คะแนนค่ะ ห่างกัน 3 คะแนนเราจะไปดูกันว่า mission ต่อไปจะเป็นตาต่อตาฟันต่อฟันพี่ก็พี่น้องก็น้องมาดูกันว่าใครจะชนะ ไปดูกันที่ mission ที่ 4 mission สุดท้ายนั่นเอง
มาต่อกันที่ภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือภารกิจซ่อนหา โดยภารกิจนี้จะแบ่งออกเป็น 2 รอบด้วยกัน แต่ละรอบทั้งสองทีมจะต้องส่งตัวแทนทีมละ 1 คน เพื่อตามหาสมาชิกแก๊งฮัลโหลที่ซ่อนตัวอยู่ใน Super Garden ภายในเวลา 15 นาที หลังจาก 15 นาที ถ้ายังหาไม่เจอสามารถขอคำใบ้ได้ โดยคะแนนจะถูกลดหลั่นไปตามจำนวนคำใบ้ ทีมไหนหาเจอก่อนจะได้คะแนนรอบละ 7 คะแนนค่ะ
รอบแรกจะส่งใครมาก่อนคะ เลือกได้เลย ส่งพี่ภูเขาพี่เกียวส่ง น้องดาตา เรามีเวลาให้รอบละ 15 นาที
30 วิ
พี่ภูเขาปิตา ดาตาปิตา
เอ้า 3 4 5 6 7 8 9 10 11 22 23
24 25 26 27 28 29 30
โอเค เวลา 3 2 1 ไป หาได้เลย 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 ด่วนด่วนว้ายเดี๋ยว
คือวิ่งหาทั่วรอบแล้ว
ตอนนี้ผ่านไป4 นาทีแล้ว โอ้ย โอ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ภูเขา
ยาก
ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วแต่ว่าทั้งสองทีมยังไม่มีใครหาเจอ เพราะฉะนั้นเราจะให้คำใบ้แต่ว่าถ้าเขาขอคำใบ้เราจะลบคำใบ้ละ1คะแนน
เอาครับ ลูกทีมผมไม่ไหวแล้วเนี่ย ดูสภาพลูกทีมผมด้วย
คำใบ้ก็คือ อยู่ข้างนอก แต่ยังเป็นของสกิปเปอร์
อ๋อ
และทั้งสองคน ไม่ได้เดินเฉียดเลย ถ้าพูดอันนี้น่าจะต้องวิ่งมา อยู่ในบริเวณที่พนักงานทำงาน
ก็แบบ โอ้ไม่นะ
แต่ฉันนำเธอ
ที่แล้วอ่ะ
ร้าน
หลังข้างหลังร้านอ่ะ ไอตรง
โอ้โห
ที่มันเป็นที่เก็บขยะเขาเก็บของอ่ะที่มันเป็นคือพนักงานอ่ะ เดินผ่านด้วยแล้วพนักงานถามลูกค้ามาทำอะไรตรงนี้ครับ นี่หนูแอบอยู่หนูเล่นอยู่นะเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนใน mission ที่ 4 รอบที่ 1 นะคะ สรุปได้ว่าทีมสีเขียวชนะอีกแล้วนะคะ หรือว่านี่จะเป็นโอกาสทองของทีมสีเขียว โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปเริ่มรอบที่ 2 กันเลยค่ะ
กว่าเขาจะเจอเรา 20 นาที เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่อยู่ที่เดิม เราจะย้ายที่อยู่
ยิ้มอยู่ไหน ยิ้มอยู่ไหน
รอคำใบ้ดีกว่า <laughs> ไม่คือเขาบอกว่าเราไม่หาที่
คือเราก็หาเราหาแล้วเราเดินทั่วแล้วไง ยิ้มอยู่ไหน ยิ้มอยู่ไหน
ใช่เราหาแล้วไงเราก็แบบมันนั่งรอคำใบ้ไง
ทุกคนคือเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเว้ยเมื่อกี้ อีพีกล้องอ่ะเกือบเจอเราละ
แม่เจอยัง ปะเอาคำใบ้ปะ
ตอนนี้เราได้มา2คำใบ้แล้วนะคะ แต่ว่าเราหาไม่เจอ เราก็จะไปขอคำใบ้เพิ่มนะคะ ขอคำใบ้เพิ่มค่ะ
ไม่เจอ
ดูถูกความสามารถเรามากเลย
เย้
แอป
ตอนที่พี่แพรวาแบบว่าเดินตรงมาใช่ไหมเขาแอบเต้นอยู่หลังพี่แพรวา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ mission สุดท้ายหรือว่า mission ที่ 4 ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ผู้ชนะของทั้ง mission ที่ 4 และผู้ชนะของ mission ทั้งหมดของวันนี้ของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือทีมสีเขียวนั่นเองค่ะ โดยคะแนนรวมทั้งหมดนะคะ4 mission วันนี้นะคะ สีชมพูทำคะแนนไปที่ 38 คะแนนนะคะ แล้วก็สีเขียวทำคะแนนไปที่ 52 คะแนนนั่นเองค่ะสำหรับผู้แพ้นะคะ ก็จะต้องมีบทลงโทษ ซึ่งบทลงโทษของเราจะเป็นอะไรก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ
ลงโทษผู้แพ้เว้ย
มามามาพร้อมยังครับ
ไปทำการอันนี้แล้วนะ
สวัสดีครับปูสวัสดีครับปูสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คือให้คนโง่มาหาคิดว่ามันจะเจอหรือไง โอ้โห